สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วพี่น้อง เจอกันอยู่ใน อยู่ในชุดเก่ามือเก่าเนี่ยแหละ เพราะว่า อันหลานน้อยหลานน้อยมาอยู่นำช่วงอะคริสต์มาสพี่น้อง เลยบ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังมื้อนี้ มื้อนี้เขากลับบ้านก็เลยได้ได้นั่งเว้า คริสต์มาสก็ ง้อยๆพี่น้องง้อยเหงาเงียบ เงียบ บ้านแต่ละคนจากปกติเนาะจากโรคระบาดยังบ่มา แต่ละบ้านเขาสิประดับประดาไฟตามหน้าตรงหน้าต่างสีระยิบระยับสวยงาม ทุกมื้อนี้เงียบเหงา เงียบเหงาหลาย ไฟก็บ่สวยงาม บางบ้านเขาก็จุดแค่เทียนเนาะ จุดแค่เทียน พอไปย่างข้างนอกย่างข้างนอกก็แทบสิบ่มีคน โรคระบาดมางวดนี่หนักหนาพี่น้องหนักหนา เป็น เป็นตาย้านอันตราย อันตรายกว่ารอบที่แล้ว ความร้ายแรงน่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของรอบที่แล้วเด้อจ้ะ อันนี้ที่เพิ่นเว้าเว้ามาเนาะจ้ะ ความร้ายแรงของเขาเนาะ ตอนนี้ระบาดไป ว่ามันทั่วโลก รอบสองเนี่ยล็อกดาวน์เนี่ยแฮงเงียบคัก เดี๋ยวจะได้เข้าเรื่องพี่น้อง <laughs> เว้านอกประเด็น อ่า คือเก่าจ้ะพี่น้อง บ้านนี้บ่ได้แล่นหาพี่น้องเด้อจ้ะ จะมีบ้านวิ่งตามข่าวกับซื้อเกสรเด้อจ้ะ เดี๋ยวพี่น้องพึ่งเข้ามาเบิ่งก็สิได้รู้นะจ๊ะว่าบ้านหลังนี้งดการวิ่งตามเพื่อนก่อนเด้อจ้ะ อ่า ไปเยี่ยมกันยังพันใด มีวิ่งตามข่าวกับซื้อเกสร ย้ำ <laughs> ย้ำอีกจ้ะ โอเคจ้ะ จะเว้า จะเว้าต่อจากคลิปที่แล้วนะจ๊ะ ว่า ว่าศาล ศาลเขาสั่งให้ไปจ่ายเงิน สามพัน ยูโรเพื่อแลกกับอิสระ อิสรภาพที่เราไม่ต้องโดนกักตัวอยู่แต่ภายในประเทศเยอรมันนะจ๊ะ คือเขาสามารถเดินทางไปประเทศนู่นนี่ได้ ไปเมืองไทยได้ อันนี้เขาให้ไปจ่าย สามพัน ปกติเขา อ่า สิปรับเขาหมื่นยูโร หมื่นยูโร แต่ทางทนายเพิ่นก็เดินเรื่อง เดินเรื่องต่อรองนู่นนี่กัน ก็ได้เหลือ สามพัน สามพันน่ะก็เป็น เป็นน้ำใจของคุณหมอที่เพิ่นยื่นมือมาซอยนะจ๊ะ เพราะเขามาจ่ายแล้ว เขาก็โอเค เขาสามารถไปนู่นนี่ได้ ถ้าเขาบ่จ่ายเงินตัวนี้นะพี่น้อง เขาออกนอกประเทศบ่ได้ เขาก็สิมี เขาก็สิมีขึ้นแบล็คลิสต์เขาเลย ถ้าเขาผ่านตม.ปุ๊บ มันก็สิขึ้นเลยว่าเขาเป็นบุคคลที่ต้องห้าม ห้ามออกนอกประเทศ ก็สิมีประวัติแล้วก็ติดแบล็คลิสต์ห้ามออก นั่นล่ะ มันก็เลยเป็นที่มาของความโกรธแค้นพี่น้อง โกรธแค้นตอนนี้คือโกรธแค้นหลายกับสองคนนี่เด้อ เพราะว่า ถ้าเขาบ่มาเฮ็ด บ่มาเฮ็ดให้ครอบครัวเฮาเจอเหตุการณ์แบบนี้ แม่สองกับลูกก็อาจสิมีความสุขกับครอบครัวเล็กๆเฮาอยู่กันแม่ลูกนะจ๊ะอยู่กันในบ้านสงบสุข เฮาบ่อยากไปมีเรื่องมีราวแล่นขึ้นลงขึ้นศาลเฮาอยากใช้ชีวิตเงียบๆเฮาดิ้นรนเอาลูกเฮากลับมาเพื่อ อยากให้อนาคตลูก ได้มาเริ่มต้นใหม่หลังจากที่พ่อเขา ทิ้งเฮาไป อยู่กับหลานสาวเขาสิบกว่าปี เขาก็อยู่นำกันเท่าทุกมื้อนี้เขาก็มีลูกกันสามคน ตรงนั้นเขาก็คือเขาก็คือเขาปล่อยแล้ว ปล่อยแล้ว พอเขา มาเจอเหตุการณ์นี่แหละเขาก็เลยกลายเป็น ความเครียดแค้น ความเจ็บปวดเขาต้องลุกขึ้นมานั่งเว้าคลิปนี่ ว่าสามี ใจร้ายไม่ช่วยแต่ยังมาใส่ร้าย โดนฟ้องร้องจากรัฐบาลที่จะเอาเงินเดือนเด็กคืนที่เขาจ่ายให้เด็กสิบกว่าปี เด็กสามคนรวมแล้วสิบกว่าปีเป็นเงิน เจ็ดหมื่นหกพัน ยูโร ยังมาโดนศาลสั่งห้ามออกนอกประเทศนี่แหละปัญหาที่เขาเครียดหลายเครียดสะสมสามข้อนี่ คือเจ็บปวดเท่าทุกมื้อนี่นะจาก เขาสิพยายามบ่โกรธแค้นเอาใจเย็นแล้วช่วงหนึ่งเนาะ พอมาเจอเหตุการณ์นี่ ใจเขาลุกเป็นไฟ ลุกเป็นไฟเลย สองคนนี้ สองคนนี้เฮ็ดให้ชีวิตเขาพังแล้วพังอีก ตามเหยียบย่ำ บ่ได้ผุดได้เกิด <coughs> ย้อนสองคนนี้ ทุกมื้อนี่เอาบ่รับรองความรู้สึกเขาเลยว่าเขาสิระงับความรู้สึกได้บ่ถ้าเจอกันซึ่งหน้าเด้อจ้ะ ทุกมื้อนี่บ่รับรองความรู้สึกเจ้าของ คือมันเครียดหลายพี่น้องเครียดหลาย เออแต่ก่อนนี่เห็นหน้าอีหลานสาวเจ้าของย่าง ผ่านหน้าบ้านเจ้าของ อืมย่างผ่านก็ได้แต่แนมว่าโอ้ย สมเพชมึงเด้สมเพชมึงเด้หยังคือเฮ็ดจังซี่หยังคือเฮ็ดได้ หยังคืออยู่ในสังคมได้เป็นหยังคือ ทนให้ชาวบ้านเขานินทาได้ เพิ่นก็ย่างจูงลูกเพิ่นอุ้มลูกเพิ่นผ่านหน้าบ้านเฮา บ้านก็บ่ไกลกันเนาะห่างกันสองหลังเยื้องๆตรงข้ามถนน เพิ่นก็ย่าง อืมผ่านหน้าบ้านมันก็เฉยเฮาอยู่ในบ้านอยู่ในหัวในบ้านเฮาเฮาเหลียวเบิ่งมันก็ได้แต่มองเขาแบบสมเพชว่าเขาเป็นหยังคือ ใจกล้าหน้าด้าน แต่กับเฮาเฮาอายคนเด้เฮาอาย ถ้าเฮาออกบริเวณนอกบ้านเฮาเนี่ย ชาวบ้านเพิ่นก็สิอยากถามเนาะเพิ่นก็สิอยากถามเฮาก็เป็นคนบ่มักเว้าเฮาก็สิพยายามบ่ค่อยไป บ่ค่อยไปเล่นบ้านผู้บ้านคนเพื่อ เพื่อ ดึงตัวเองหนีจากคำถามคนเฮาสิ หลบบ่ค่อยไปหาผู้นั้นผู้นี้ เฮาอาย อายที่จะตอบคำถามคนว่า มันเป็นจั่งใดเป็นจั่งใดผัวคือไปเอากับหลานผัวคือถิ่ม เจ้า หลานนั่นเป็นหยังคือมันเฮ็ดได้ คำถามหมู่นี่มันสิขึ้นมาเนาะ ถ้าเฮา เฮาคลุกคลีกับเพื่อนๆบ้านนะเขาสิมีคำถามหมู่นี่มาว่า มันเกิดเหตุจั่งใด มันเป็นจั่งใด บ่คิดว่ามันสิกล้าเอาผัวหน้ามันเนาะหลานโต มันคือเฮ็ดจั่งซี้ โตละ ซอยเอื้อยเลี้ยงน้องมาแต่เล็กแต่น้อย คำถามสิสิเริ่มมาแหมพี่น้องเฮาก็เลยกลายเป็นเฮา กลายเป็นเวลา ไปบ้านไปภูหานเนี่ยเฮาสิเลือกไปยามมื้อแลง พี่น้องหลายคนสิรู้ว่าสิโผล่ไปแต่ยามมื้อแลง ยามมื้อแลงเฮาก็สิไปหาแต่แม่เฮา หาแต่แม่ถ้าเฮาไปยามมื้อเว็นเฮาก็สิอยู่แต่บ้านหลังใหญ่เฮาเฮาบ่ค่อยออกไปนู่นไปนี่ เฮาสิขังตัวเองแต่อยู่ในบริเวณบ้านในรั้ว ถ้าเกิด จะไปหาแม่จั่งซี้เฮาก็สิรอให้มันค่ำ บางทีมันก็ย่างไปได้เนาะบ้านบ้านเฮากับบ้านแม่เนี่ยก็ห่างกันแค่ห้าหลัง ประมาณห้าหลัง เฮาสิย่างไปเฮาก็ย่างได้บางเทื่อเฮาเลือกที่สิขี่รถไป เพื่อให้กันเพื่อของออกจากคำถาม คน เป็นปานนั้นล่ะเป็นอายอายหลายตอนนั้นเนาะ มันก็เลยเป็น เออช่วงนั้นเฮาเฮาปัดไปแล้วปัดไป พอมาตอนนี้นะ เฮาสะบัดบ่ออกว่าความโกรธแค้นมันย้อนขึ้นมามันย้อนขึ้นมาเฮาสะบัดบ่หลุดเลย เพราะว่า มันเฮ็ดแหม มันเฮ็ดให้เฮาชีวิตเฮาลำบาก เฮาต้องไปพึ่งกับหลวงขอเงินรัฐบาลซอยทั้งแม่ทั้งลูกทุกคน แม่ ลูกสามคนกับแม่ ไปขอพึ่งรัฐบาล ไปขอพึ่งรัฐบาล แต่กี้น่ะบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้อ่ะ คุณหมอเพิ่นก็ รับผิดชอบให้ ให้เฮามีชื่อมีสิทธิ์เป็นเจ้าของแรกๆเนาะ พอเฮามาโดนฟ้องร้อง ค่ะทนายเขาก็แนะนำว่า คุณต้องเข้า ขอความช่วยเหลือจากรัฐบาล บ้านหลังนี้รัฐบาลก็ต้องได้ช่วย งานคุณไม่สามารถ ทำได้ทำได้คือจ็อบเล็กๆพี่น้องเงินเดือนบ่เกินที่เขากำหนดให้ ขอขอเงินจากรัฐบาล แล้วก็ทำงานถ้าอยากทำก็ทำงานเงินเดือนประมาณนี้ คือช่วงนั้นแม่สอนก็ไปทำงานเนาะ อายอายพี่น้องอายไปขอไปขอเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลนะอาย ไห้ ว่าซั่นมื้อมื้อไปขอนะไห้รับเจ้าของบ่ได้ เป็นหยังเป็นหยังคือต้องมาเป็นคน เป็นคนอ่าเดินเรื่องขอเงินตกงาน เป็นหยังคือสภาพต้องมาเจอแบบนี้ เป็นหยังคือคืออับอายแท้พุ่นเด้ เป็นหยังคือคืออายแท้อายเจ้าของอาย อาย เจ้าหน้าที่ที่มานั่งสัมภาษณ์เฮาสัมภาษณ์ มากรอกรายละเอียด อายไห้จนจนลุกหนี จนย่างหนีน่ะ ลูกชายผู้น้อยน่ะแล่นนำคุบแม่แล่นนำกอดแม่คืนมา เอ่อเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ เพิ่นก็บอกว่า <coughs> เธอมานั่งเธอใจเย็นๆ พวกฉันนั่งอยู่ตรงนี้ซอยเหลือคนที่มีปัญหาบ่แม่นแต่เธอผู้เดียว เธอบ่ต้องอาย เขาก็ว่าจั่งซี้เนาะเธอบ่ต้องอาย หลายหลายคนแต่ประเทศอื่นที่เขาหนีสงครามมาเขามาพวกฉันยังซอย เอ่อเธอก็มีลูก อยู่นี่ เธอเดือดร้อน เธอมาขอความช่วยเหลือ เธอบ่จำเป็นต้องอาย เธอบ่จำเป็นต้องย้าน เขาก็ว่าจั่งซี้เนาะ <coughs> เว้าเรื่องนี้มาแล้วมัน คิดถึงมื้อเจ้าของอ่ะ มื้อเจ้าของอ่ะ รับตัวเองบ่ได้พี่น้อง ไปขอเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล ลูกผู้น้อยน่ะแล่นกอดแม่ แม่ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องใจเย็นๆว่าซั่น <coughs> เพราะว่าที่แรกอะมีแต่ให้อาจารย์พาลูกเดินเรื่องเนาะแต่ของนี่บ่กินเงินตกงานเด็ดขาดเพราะเจ้าของน่ะ มักทำงานเนาะเจ้าของยังทำงานได้ ร้านอาหาร หรือร้านนวดกับหมู่กับพวกเจ้าของก็ยังเฮ็ดได้ บ่บ่อยากขอเงินอ่าตกงานเนาะ ลูกน่ะเขาก็ได้เรียบร้อยแล้วแต่เราเนี่ยหลุดเราบ่อยากเข้าไป ไปขอความช่วยเหลือ นี่เนี่ย <coughs> พอเขาอธิบายเขานั่นเราก็เริ่มเราก็เริ่มผ่อนคลายล่ะ เริ่มผ่อนคลาย ว่าโอเค เขาซอยเขาซอยเราเขาก็ ก็มีคนกรอกให้พากรอกโน่นนี่เนาะ เรากลาย กลายเป็น เอ่อคนตกงาน ต้องขอเงิน ขอเงินคนตกงานมาใส่ใจในชีวิตประจำวัน ก็ได้จำกัด สำหรับคนคนหนึ่งเขาก็ให้กินบ่หลาย พอสำหรับเดือนหนึ่ง แต่มันก็บ่มีสำหรับเฮาสิมาเก็บ เป็นก้อนกลับเมืองไทยหยังซี้มันก็บ่มี เพราะว่า เหตุการณ์มันบังคับให้เฮาต้องไปจั่งซั้นศาลฟ้องเฮามาแล้ว เฮาสิไปทำงาน ตามอิสระเฮาสิ <coughs> มันมันก็บ่ได้เฮาสิมีเงินเดือนเกินที่เขากำหนดให้ก็บ่ได้ แล้วทนายเขาเขาก็แนะนำเฮาเนาะว่า เธอต้องไปขอให้ทางรัฐบาลเขาซอยบ้านหลังนี้ก็ต้องเอาขึ้นกับรัฐบาลให้รัฐบาลเขาจ่าย เขาก็แนะนำซั่นจั่งซี้โอเค เฮาก็ไปเฮ็ดตามเขาบอกกันแหละ แต่ คือเว้าล่ะมันรับเจ้าของบ่ได้เพราะเฮาบ่เคยไปขอเงินตกงานนะพี่น้อง พอเฮาไปเฮ็ดเรื่องนู่นนี่เสร็จสรรพโอเคก็รอ รอ ประมาณเดือนกว่าเนี่ยแหละเขาก็ รับผิดชอบเฮาหมด บ้านหลังนี้เขาก็จ่ายให้ ค่าใบประกัน สุขภาพหยังเขารับผิดชอบเบิดเด้อพี่น้องถ้าเฮาเข้าไปขอรัฐบาลเฮาก็ยื่นว่าเฮามีรายจ่ายอีหยังแหน่เฮา มี บ้าน กว้างยาวส่ำใดจักห้องอืมก็สิมีเอกสารไปให้เพิ่นเบิด เขาก็รับผิดชอบเบิดละเพราะว่า อยู่กับลูกสามคนนะ มันก็เลยกลายเป็นที่มาของความเครียดแค้นพี่น้องเครียดแค้นสองคนนี่หลายตอนนี้ หลายลูกหลายคนก็ว่า เรื่องผ่านมาแล้วให้ให้ทำใจ อันใด อันใดลดละได้ก็ลดละอันใด อภัยได้ก็อภัย เฮาอภัยมาโดนแล้วเด้พี่น้อง อภัยมาโดนแล้วเฮาเฮายุติการที่จะไปลบราฆ่าฟันกับเขามาโดนปีแล้วเพราะว่าเขาบ่ซอยเหลือเฮาเฮาแค่ เฮาดิ้นรนเอาลูกมาเขาบ่ซอยเหลือเฮา ในการดูแลลูกซอยเหลือลูก แค่เซ็นพาสปอร์ตเขาบ่ซอยเฮาจนรอจนลูกเขาอายุสิบแปดถึงเฮ็ดได้ แล้วกว่าถึงสิบแปดพี่น้องเบิ่งว่าเด็กน้อยมันขาด การ เรียนใน ในช่วงเด็กน้อยจนฮอดวัยหนุ่มสาวเขานะมันเสียเวลาการเรียนภาษาของเขานะแค่ใด อันนี้ก็เป็นน่าเสียใจคือเด็กน้อยมาช้าไป มาช้าไปเพราะว่า เฮาบ่มีคนซอย เซ็นพาสปอร์ตคือพ่อเขาแค่นั้นแต่เขาบ่ซอย มันก็เลยกลายเป็นความเครียดพี่น้องเครียดแค้นว่าเฮ็ดให้ลูกเขาต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้เฮ็ดให้เขาต้องมีชีวิตลำบากแบบนี้เฮ็ดให้เขาต้องโดนฟ้องร้องนั่นนี่ความเครียดจากที่เคยลดละปล่อยวางแล้วมันฟื้นขึ้นมาตอนนี้ฟื้นขึ้นมาคือเครียดหลายตอนนี้เครียดแค้นซังแบบ บ่รู้ว่าเห็นหน้าย่างอยู่กลางถนนหนทางเฮาสิระงับอารมณ์เฮาได้บ่ตอนนี้เฮาบ่รับรองความรู้สึกเจ้าของแล้วตอนนี้คือเครียดหลาย อาจสิบ่เป็นคนเก่าละต่อไปนี้อาจ อาจสิเป็น ความก้าวร้าวขึ้นมาถ้าเจอถ้าเห็นอยู่ไสนะบ่รับรอง เพราะว่ามันเฮ็ดให้ชีวิตเฮาเนี่ย พลิกมาแบบว่า มีปัญหาหลายเจอปัญหาหลาย ลูกนี่ก็ ป่วย ลูกชายคนคู่แฝดผู้ชายก็เป็นโรคซึมเศร้า ไอ้คนน้อยก็ซึมเศร้าบวกกับพานิค กลายเป็นเฮาต้องดูแลลูกใกล้ชิด ห่างบ่ได้ ต้องให้กำลังใจกัน เพราะว่าเขาเครียด เขาเครียดสะสมมาแต่น้อย มาแต่น้อยจน จนทุกวันนี้เขาล้อพ่อเขาซอย พ่อก็บ่ซอย กลายเป็นใจดำ ใจดำ เป็น เป็นผู้ชายที่ใจดำหลาย อืม บ่ซอยเหลือ แถมยังมาใส่ร้ายเฮานี่ แค้นหลายพี่น้อง แค้น เจ็บปวดหลายกับผู้ชายคนนี้ แล้วกับหลานเจ้าของตอนนี้คือเกลียดเข้าไส้ เกลียด ตายก็อย่าเผาผีกัน บ่เผาผีกัน คือตัดขาดจากสารระบบเลย ตัดขาดไปแล้ว มันก็ตัดแตะโดนแล้ว แต่ว่ามันก็ยังคิดว่า เออ เฮาบ่อยากมาเว้า เพราะว่ามันเป็นหลาน เพราะว่ามันเป็นญาติสายเลือดเดียวกัน เฮายังบ่อยากเว้าแต่กี้นะ พอมาเจอเรื่องนี่ล่ะ ที่ผลกระทบมาหาเรา เฮาคักๆนี่ เฮาก็เลย เออ จั่งซั้นสูก็อย่าอยู่ดีเลย กูสิออกมาเว้าให้เบิด ความใดที่มันเจ้าของเจอมา ประสบเหตุ เรื่องราวจั่งใดมา อืม อย่าอยู่ดีเลย สิเอามาเว้า นี่แหละกลายเป็นที่มาของทำไมต้องลุกขึ้นมาทำคลิปเกี่ยวกับชีวิตครอบครัวเจ้าของนะจ๊ะ โอเคจ้ะพี่น้อง ยาวแล้วล่ะจ้ะ เดี๋ยวจังใดก็เจอกัน อี พี หน้าเด้อจ้ะ เดี๋ยวจะได้เล่าเรื่องลูกๆแน่ อี พี หน้าเนาะจ้ะ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงเด็กน้อยกำลังมีปัญหาเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้เป็นกำลังใจ Mea Sorn กับลูกๆเด้อจ้ะ ทุกแชร์ ทุกไลค์ ทุกการติดตามมีค่าสำหรับครอบครัวเฮาเด้อจ้ะ ขอบคุณที่บ่ข้ามโฆษณาเด้อจ้ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ